ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาพร้อมกระแสปลูกกล้วยปลูกมะนาวปลูกมะม่วงนะฮะเขาบอกว่า landlord เจ้าของที่ดินทั้งหลายใจกลางเมืองเนี่ยนะฮะเขาเอาที่ดินเหล่านี้มาปลูกกล้วยรู้สึกว่าจะรักโลกขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ่าพูดถึงเรื่องกล้วยเอาจริงๆเราก็รู้นะว่ากล้วยมีประโยชน์เยอะนะคะพี่เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งต้นเลย
ครับแน่นอนนะฮะคนจนเขาก็ปลูกกล้วยไว้กินไว้ขายนะครับกล้วยเนี่ยต้นมันก็เอามาทำเป็นเชือกก็ได้เอาไปเลี้ยงหมูก็ได้นะฮะใบมันก็มาห่อข้าวต้มห่อขนมทำอะไรได้หมดนะหัวปีก็เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำประโยชน์ได้หมดเลยและเพิ่งรู้ว่ากล้วยนี่นะฮะมันช่วยเลี่ยงภาษีได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีที่ดินเยอะๆหรือคนรวยนะครับ
กำลังจะพูดถึงเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่ตอนนี้อยู่ดีๆก็ผุดกล้วยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่ากับภาษีที่ดินเกษตรกรรมที่มีกล้วยขึ้นมามันต่างกันขนาดไหนอะคะ
ผมจะลองเปรียบเทียบนะครับภาษีที่เกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมกับภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าตามที่กรมธนารักษ์เขาประเมินไว้นะครับภาษีที่เกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมนั้นนะฮะเขาบอกว่าราคาที่ดินที่เรามีเนี่ยไม่เกินเจ็ดสิบห้าล้านบาทเนี่ยนะครับเขาจะเสียภาษี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับล้านละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมฮะแต่ถ้าทำที่รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์เลยนะครับเพดานสูงสุดมัน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าอะไรฮะมันจะเพิ่ม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามปีแต่ก็ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะว่ามันต่างกันมหาศาลเลยนะครับระหว่างที่ดินเอาไปทำเกษตรกรรมกับที่ดินที่คุณปล่อยไว้เฉยๆโดยไม่ทำประโยชน์นะครับ
ฟังดูแบบนี้เอาคำนวณแบบคร่าวๆหยาบๆสมมติคนรวยมากมีที่ดินมูลค่า ห้าพัน ล้านบาท ก็โดนล้านละ เจ็ดพัน เองนะคะ
คุณนึกถึงนะฮะถ้าคุณมีที่ดิน ห้าพัน ล้านนะฮะเท่ากับคุณจ่ายล้านละ เจ็ดพัน บาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะเสีย สามสิบห้า ล้านบาทในภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับแต่คุณปลูกกล้วยลงไปนะครับคุณจะเสียแค่ห้าล้านเท่านั้นเองฮะมันง่ายนิดเดียวนะครับและปลูกกล้วยแล้วเอาไปช่วยเหลือสังคมเอาไปแบ่งปันเอาไปทำประโยชน์ได้ ซี เอส อาร์ ชิวๆเลยครับ
โอ้ถึงว่าก็เลยมี สวนมะม่วงสวนกล้วยสวนมะนาวกลางเมืองรัชดานอร์ทปาร์คอิมแพคใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะ Impact นี้นะฮะห้าสิบไร่นี่นะครับเขาเอามาปลูกกล้วยหมื่นต้นนะครับคุณไปดูตามหลักบัญชีแนบท้ายของการปลูกพืชเพื่อเป็นเกษตรกรรมเนี่ยนะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะครับพอดีเลยเอากล้วยลงพอดีเลยนะฮะ คุณก็จะเห็นว่าที่เพลินจิตก็มีข้างสถานี บี ที เอส นะครับรัชดาภิเษกก็ยี่สิบสี่ไร่ปลูกมะนาวครับที่นอร์ทพาร์คเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาปลูกมะม่วงนะฮะที่ดินนอร์ทพาร์คจริงๆเนี่ยมันรกร้างว่างเปล่ามาเป็นสิบปีแล้วนะครับพอกฎหมายเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่ากลับมาใช้งานเนี่ยนะฮะตอนนี้ฮะมะนาวมะม่วงปลูกพรึบไปเลยครับ
เพิ่งจะมีใช่ไหมคะกฎหมายเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าในอัตราที่ว่านี้ค่ะ
จริงๆเนี่ยเขาจะเริ่มเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแต่เมื่อเจอสถานการณ์โควิดนะฮะทำให้เขาชะลอไปนะฮะแล้วเขาลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่สิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เพิ่งจะเริ่มเก็บเป็นครั้งแรกคุณก็เลยเห็นว่าสวนมะม่วงสวนมะนาวสวนกล้วยมันจะเยอะหน่อยในช่วงนี้ครับ
แล้วพอโพสต์จากทาง Impact ออกมาเรื่องของการปลูกกล้วยบนที่ดินมันก็เลยกลายเป็นมีคนเข้าไปพูดทำนองว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยหาทางจะเลี่ยงภาษีเขาผิดเหรอคะ
ไม่ผิดหรอกครับเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะฮะเขาทำตามกฎหมายเลยนะครับเพราะว่ากฎหมายนั้นมันเปิดช่องไว้เองนะครับมันต้องไปแก้ที่กฎหมายนะถ้าเราบอกว่าทำอย่างนี้เท่ากับคนรวยเลี่ยงกฎหมายหรือกฎหมายเปิดช่องไว้คุณก็ไปว่ากันที่สภาไปแก้กฎหมายเสียนะครับและที่สำคัญนะฮะพวกที่ปลูกกล้วยปลูกมะนาวปลูกมะม่วงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะต้องไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพื้นที่ปลูกแล้วได้ลดหย่อนเท่าไหร่ต้องปลูกพืชอะไรบ้างต้องเลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ยในบัญชีแนบท้ายมันมีคู่มือบอกไว้อยู่แล้วนะครับเท่ากับเขาก็พูดว่ากฎหมายเนี่ยมันเปิดช่องให้คนรวยให้ landlord เจ้าของที่ดินเนี่ยเลี่ยงการเสียภาษีได้นะครับ
เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ดูก็พูดกันอย่างนี้เยอะพี่เรื่องของการต่อว่าต่อขานทางกฎหมายว่าออกมาเอื้อประโยชน์ต่อคนรวยเอาแล้วคนที่ออกกฎหมายหรือคนใช้กฎหมายหรือคนในรัฐบาลได้ชี้แจงประเด็นนี้ไหมคะ
ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังเขาบอกว่านะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดมีไม่กี่ไร่เท่าไหร่เนี่ยเขาคงทำได้นะครับเขาคงไม่เอาทั้งหมื่นไร่พันไร่มาทำเกษตรกรรมหรอกนะครับเพราะว่ามันมีต้นทุนของมันอยู่และที่สำคัญนะคนที่เป็น landlord หรือเป็นเจ้าของที่ดินเยอะๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่รกร้างว่างเปล่าและก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีครับ
แต่กระนั้นก็ตามถึงไม่ต้องทำเองแต่เดี๋ยวนี้เขามีบริษัทที่รับจ้างปลูกกล้วยบนที่ดินรกร้างแล้วนะคะ
ตอนนี้มีหลายบริษัทเลยนะครับรับจ้างปลูกต้นไม้ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับตั้งแต่ ปรับพื้นที่นะฮะลงหน่อนะครับลดน้ำตัดหญ้านะครับไร่ละ สามพัน บาทนะฮะผมลงยกตัวอย่างที่ดินรัชดาสักร้อยไร่เนี่ยนะฮะถ้าคุณจ้างบริษัทมาปลูกมะนาวปลูกกล้วยปลูกมะม่วงเนี่ยนะฮะคุณก็จะเสียแค่ปีละ สามแสน บาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปเสียภาษีรกร้างว่างเปล่าคุณจะโดนไปทั้งหมดสิบล้านบาทครับ
เอาละค่ะเข้าใจว่ากฎหมายนี้เนี่ยก็คือเพื่อไม่ให้มีการถือครองที่ดินโดยไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์สมมติว่าที่ดินถูกใช้ประโยชน์หมดเลยไม่มีที่รกร้างว่างเปล่าเลยแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจยังไงคะ
แน่นอนนะครับเมื่อคุณไม่มีการเก็งกำไรไม่กักตุนที่ดินนะครับและใช้ภาษีจริงๆมันควรจะเป็นภาษีอัตราก้าวหน้าไปเรื่อยๆโดยซ้ำไปที่ดินนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอเมริกาหรือญี่ปุ่นที่เขาใช้ภาษีเต็มพิกัดเนี่ยนะฮะเรายกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันฮะเราเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยนะฮะคุณต้องผ่อนบ้านผ่อนคอนโดเนี่ยคุณผ่อนที สามสิบ ปีนะฮะคุณเกือบเกษียณนะคุณถึงจะได้บ้านของตัวเองนะครับไม่นับเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนี่คือความทุกข์ที่คนชั้นกลางเจออยู่นะครับเพราะว่าที่ดินมันราคาแพงฮะแต่ที่ดินมันรกร้างว่างเปล่าไม่มีเอามาใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งหมดนั้นคุณก็จะเห็นว่าที่มันก็จะไม่แพงราคาบ้านมันก็จะไม่แพงและเด็กรุ่นใหม่ทั้งหลายก็จะไม่ผ่อนบ้านชั่วชีวิตอย่างที่คุณเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ